สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปที่ เอ่อ จะมาสอนเกี่ยวกับ พวกการบังคับตัวละครเบื้องต้นนะครับ Basic Movement ต่างๆในเกมนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มจากอย่างแรกเลยนะครับ ก็คือการเดิน การเดินเนี่ยให้เราใช้ตัว Analog ที่อยู่ด้านซ้ายนะครับ ที่เป็นตัวโยกๆได้เนี่ย ในการบังคับทิศทางนะครับ อ่า โอเค ส่วนการบังคับ เอ่อ มุมกล้องนะครับ เราก็จะใช้ตัว Analog ด้านขวา ในการบังคับทิศทางนะครับ เราเลื่อนซ้ายก็ไปทางซ้าย เลื่อนขวาก็ไปทางขวา หรือเลื่อนขึ้นก็ขึ้นข้างบน เลื่อนลงก็ลงนะครับ อันนี้เป็นเบสิกทั่วไป โอเค แล้วต่อมาก็คือการกระโดดนะครับ การกระโดดให้เรากด B ปุ่ม B จึ๊บ กดครั้งหนึ่งก็กระโดดทีนึงนะครับ เราสามารถกระโดดเบิ้ลโดยการ เอ่อ กดกระโดดสองครั้ง ตึ๊ด ตึ๊ด อย่างนี้นะครับ อันนี้คือการกระโดดเบิ้ล ครับ ส่วน เอ่อ ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการโจมตีนะครับ การโจมตีก็คือให้เรากดปุ่ม แซด อาร์ นะครับ ปุ่มที่อยู่ทางด้านหลังของข้างบนนะครับ ปุ่มที่อยู่ข้างหลัง โอเค เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ แซด อาร์ เนี่ยครับ คือเราใช้ปุ่ม แซด อาร์ อย่างเดียวนะครับ ปุ่มเดียวเลยในการโจมตีศัตรู ก็จะได้ประมาณนี้ แล้วก็ ปุ่ม การโจมตีเนี่ย มันก็จะมี เอ่อ อยู่สามประเภทด้วยกันนะครับ ก็คือ เอ่อ การโจมตีธรรมดาแบบที่เราโจมตีเมื่อกี้นะครับ คือการกด แซด อาร์ ธรรมดานะครับ แล้วก็ มี back attack นะครับ back attack ก็คือให้เรากดเดินข้างๆนะครับ ซ้ายหรือขวาก็ได้ครับ ค้างไว้แล้วกดโจมตี จึ๊บ มันจะวาร์ปไปข้างหลัง อันนี้เรียก back attack นะครับ เห็นไหม เนี่ย อันนี้คือผมกดเดิน เดินทางด้านซ้ายค้างไว้นะครับ มันก็จะวาร์ปไปตีข้างหลัง อันนี้เรียกว่า back attack แล้วก็ มี Y attack นะครับ คือเรากด กดเดินลงค้างไว้แล้วกดตีปุ๊บ มันจะตีรอบตัวนะครับ damage ก็จะ อยู่รอบตัวเลย ใครมาข้างหลังเรา เราก็จะโดน damage ด้วย ครับ และนี่ก็เป็นการโจมตีเบื้องต้นนะครับ มีอยู่สามแบบก็คือ โจมตีธรรมดากดธรรมดานะครับ โจมตี back attack กดเดินข้างๆค้างไว้แล้วกดตี แล้วก็มี Y attack กดลงค้างไว้แล้วกดตีนะครับ อ่า สามอย่างนี้ก็เป็น เบื้องต้นนะครับ เป็นการโจมตีเบื้องต้น จริงๆแนะนำว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย เรากด แซด อาร์ ธรรมดาเฉยๆก็ได้ครับ มันจะง่ายกว่าที่เราแบบ ไปกด back attack หรือ Y attack ด้วยนะครับ โอเคครับ ครับ แล้วต่อไปผมก็จะพูดถึงเรื่อง gum action นะครับ หรือว่าการเป่าหมากฝรั่ง จริงๆอ่ะผมจะบอกว่า gum หรือหมากฝรั่งในเกมเนี้ยถือว่าเป็นจุดขายของเกมเลยนะครับ เพราะว่าอาวุธที่เราใช้เนี่ยก็ถูกสร้างมาจากหมากฝรั่งนะครับ เห็นไหม เออ ก็คือหมากฝรั่งในเกมเนี้ยเราสามารถใช้เป็นทั้งอาวุธ เป็นทั้งเครื่องป้องกัน แล้วก็เป็นตัวช่วยในการที่เราจะใช้หมากฝรั่งในการทำเทคนิคต่างๆในเกมได้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเราสามารถใช้หมากฝรั่งเนี้ยทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับ หลังจากที่เรารู้ว่า gum อ่ะคืออะไรใช้อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีใช้ gum อย่างแรกนะครับ ก็คือ gum shoot ครับ gum shoot ก็คือการยิง gum ใส่ศัตรูนะครับ โดยการที่เราจะต้องกดเป่า gum ก่อนโดยกด แซด แอล ค้างไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่ม แซด อาร์ นะครับ เพื่อที่จะยิงศัตรู สังเกตได้ว่า เวลาเรายิงไปเนี่ยเห็นไหม ศัตรูจะติด gum แล้วเราสามารถตีเขาได้โดยที่เขาไม่สามารถจะป้องกันเราได้นะครับ อ่า อันนี้คือก็คือประโยชน์ของ gum shoot นะครับ แล้วจะบอกว่า gum shoot ของแต่ละอาวุธก็ไม่เหมือนกันนะครับ อย่างอันเนี้ยผมเล่นดาบอิปปอน เอ่อ ตัว gum shoot เนี่ยก็จะยิงเป็นลูกกลมๆนะครับ ตรงไปข้างหน้า อันนี้เรียกว่า gum launcher นะครับ ส่วนอาวุธอื่นๆเนี่ยก็จะเป็น gum แต่ละประเภทต่างๆกันไปนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนในคราวหน้านะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดู เอ่อ อย่างถัดไปดีกว่าว่า gum เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ครับ แล้ว gum action ถัดมาก็จะเป็น gum guard นะครับ โดยที่เราเป่าหมากฝรั่งค้างไว้อย่างงี้นะครับ เวลาคนมาโจมตีเราเห็นไหม เขาจะเด้งไปนิดนึงแล้วเราสามารถ counter attack เขาได้นะครับ จึ๊บ เห็นไหม อ่า อันนี้ก็คือการเป่า gum เพื่อที่จะป้องกันนะครับ ป้องกันตัวเอง อันนี้เรียกว่า gum guard ครับ แล้วอย่างถัดมาที่ผมจะแนะนำนะครับ เกี่ยวกับการใช้ gum ก็คือ การใช้ gum dash นะครับ อ้าว gum dash ใช้ไง gum dash ก็คือการที่เราใช้ gum เพื่อที่จะช่วยเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่เราต้องการแบบให้มันเร็วขึ้นนะครับ วิธีการใช้ก็คือเราจะต้องเป่า gum ค้างไว้ก่อนนะครับ แล้วเราก็กดกระโดดหนึ่งที แล้วก็กดกดกระโดดอีกทีนะครับ ตัวเราก็จะพุ่งไปในทิศทางที่เราต้องการแบบนี้ อ่า gum dash เนี่ยเราจะใช้ประโยชน์จากอันนี้ได้ก็คือแบบ เอ่อ เช่นเราอยากขึ้นไปบนตึกสูงๆไวๆนะครับ เราก็สามารถใช้ gum dash พุ่งขึ้นไปได้ หรือว่าเวลาที่เรากำลังจะหนีศัตรูครับ เราก็ใช้ gum dash หนีศัตรูได้ ครับ และการใช้กรรมในแบบสุดท้ายนะครับ ก็คือการใช้กรรมในการอัปเกรดอาวุธนะครับ โดยที่เราจะต้องเก็บขีด S Energy หรือขีดสีเหลืองด้านซ้ายล่างนะครับ ให้ได้ถึง แปด ขีดก่อนนะครับ เราก็จะสามารถใช้กรรมในการอัปเกรดอาวุธของเราให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู อ่า จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรามีขีดทางด้านซ้ายล่างเนี่ย แปด ขีดแล้วครับ มันเป็นสีน้ำเงินละ แล้วคราวนี้การที่เราจะอัปเกรดอาวุธก็คือเราจะต้องเป่ากำค้างไว้นะครับ แล้วกด A ปึ๊บ อันนี้จะสังเกตได้ว่าอาวุธเราจะใหญ่ขึ้นนะครับ ประโยชน์ของการที่เรามีอาวุธใหญ่เนี่ยก็คือเราจะตีได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็แรงขึ้น แล้วก็แต่ละอาวุธเนี่ยเวลาทำอาวุธใหญ่อะมันก็จะมีความสามารถของแต่ละอาวุธเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ เดี๋ยวไว้ผมจะทำ เอ่อ เป็นรูปไว้ในเพจนะครับ ว่าอาวุธแต่ละชนิดเนี่ยเวลาเป็นอาวุธใหญ่แล้ว มีความสามารถพิเศษอะไรขึ้นบ้าง แล้วอย่างสุดท้ายที่เราจะมาพูดกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือเกี่ยวกับการแพรี่นะครับ เป็นสิ่งที่หลายๆคนมองว่า เอ๊ะ ทำไมมันยากจังเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าทำยังไงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะขอบอกเงื่อนไขของการแพรี่ก่อนนะครับ ว่ามันเกิดขึ้นได้สองเงื่อนไขด้วยกัน หนึ่งคือเราและคู่ต่อสู้กดโจมตีพร้อมกันนะครับ อันเนี้ยก็จะเข้าสู่สถานะแพรี่ แล้วสองคือเวลาที่เราหรือคู่ต่อสู้โดนโจมตีแล้วกด แซด อาร์ ครับ กด แซด อาร์ เพื่อที่จะตั้งการ์ด แล้วระหว่างที่เราตั้งการ์ดเนี่ย ถ้ามีคนมาตีอันเนี้ยเราก็จะเข้าสถานะแพรี่เหมือนกัน ซึ่งถ้าจะให้เทียบง่ายๆนะครับ แพรี่เนี่ยก็เหมือนการเป่ายิงฉุบนะครับ มีค้อน มีกรรไกร มีกระดาษ แต่ว่าในเกมเนี้ยมันจะแทนค้อนกรรไกรกระดาษด้วยลูกศรขึ้น ลูกศรข้าง กับลูกศรลงนะครับ ซึ่งการที่เราจะเลือกแต่ละตัวเลือกเนี่ย เราก็ต้องใช้ไอตัวอนาล็อกฝั่งด้านซ้ายที่เราใช้เดินนะครับ ถ้าเรากดขึ้นมันก็จะเลือกขึ้นนะครับ กดข้างเดินไปข้างๆซ้ายหรือขวามันก็จะเลือกข้าง แล้วกดลงมันก็จะเลือกอันที่อยู่ข้างล่างนะครับ ซึ่งแรกๆอ่ะคนอาจจะยังจำไม่ได้นะครับว่าอะไรมันชนะอะไร แต่ผมก็จะมีวิธีจำของผมนะครับ ก็คือ เอ่อ ผมจะจำว่าลงจะชนะข้าง ข้างจะชนะขึ้นนะครับ คือไล่ ไล่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน แล้ววนกลับลงมาข้างล่างใหม่ครับ ก็คือล่างชนะข้าง ข้างชนะบน บนชนะล่างนะครับ ให้จำอย่างนี้เอานะครับ ครับแล้วจากตัวอย่างข้างต้นในคลิปนะครับ ผมก็ได้อธิบายเกี่ยวกับพวก Basic Movement ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเดินกระโดด เอ่อ การใช้กำ การโจมตีนะครับ แล้วรวมถึงการ parry นะครับ อันนี้ก็จะเป็น basic พื้นฐานนะครับ ของคนที่ เอ่อ สนใจที่จะเล่นเกม Ninjala นะครับ แล้วเดี๋ยวไว้คลิปหน้า เดี๋ยวจะมาทำอะไรต่อก็รบกวนเพื่อนๆก็กดติดตามเพจ Ninjala Thailand นะครับ เดี๋ยวไว้มีเทคนิคอะไร เดี๋ยวผมจะมาทำวิดีโอให้ใหม่นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนครับ บ๊ายบาย